ทุกวันพบกับรายการของช่อง Director Silapachai สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมขอนำมาบทความจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ ประจำวันอังคารที่ สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เขียนโดยคุณผักกาดหอมมานำเสนอครับ ง่ายๆแค่เลิกโกง อาจถึงขั้นเปลี่ยนขั้วตั้งรัฐบาลกันเลยทีเดียวครับ หากพรรคเพื่อไทยจะเอาให้ได้กับร่างแก้ไขพระราชบัญญัติจัดระเบียบราชการกระทรวงกลาโหม ด้วยการจับยัดเข้าสภา ก็สามารถยึดอำนาจกองทัพได้สำเร็จครับ แต่จะผ่านวุฒิสภาหรือไม่นั่นเป็นอีกเรื่อง แล้วพรรคเพื่อไทยเอาความมั่นใจมาจากไหน ก็เพราะมีแนวร่วมที่พร้อมจะลงไปสู่หุบเหวด้วยกันนั่นคือพรรคประชาชน คณิตศาสตร์เบื้องต้น พรรคเพื่อไทยหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดพรรคส้มหนึ่งร้อยสี่สิบสาม สองพรรคนี้รวมกันสองร้อยแปดสิบสี่เสียงเกินครึ่งในสภาผู้แทนราษฎร ฉะนั้นไม่ต้องกังวลเรื่องเสียงโหวต ไม่ต้องลักหลับตอนเที่ยงคืนโหวตตอนเที่ยงวันก็ชนะใสๆแต่ฟังเสียงบิ๊กอ้วนภูมิธรรมเวชยชัย รัฐมนตรีกลาโหมแล้วดูเหมือนว่าจะลอยแพหัวเขียงประยุทธ์สิริพานิชผู้เสนอร่างกฎหมาย เสนอมาก็ถือเป็นสิทธิ์แต่ในส่วนของผมก็ยึดร่างพรบฉบับที่กระทรวงกลาโหมซึ่งในวันนี้ก็ต้องฟังความเห็นทุกส่วนก่อน ว่าควรจะไปทิศทางใด เพราะหน้าที่ของเราคือการกลั่นกรองเอกสารและวาระต่างๆที่จะต้องเข้าที่ประชุมครม.ซึ่งทั้งหมดอยู่ที่ความเป็นจริง จะทำอย่างไรให้เหมาะสมที่สุด และสิ่งสำคัญไม่ได้ขึ้นอยู่กับลายลักษณ์อักษรแต่อยู่ที่การปฏิบัติ ความร่วมไม้ร่วมมือและการใช้กองทัพมาช่วยพัฒนาและแก้ไขปัญหาให้มากที่สุด ส่วนเรื่องอื่นๆเป็นแค่องค์ประกอบ ระเบียบสามารถแก้ไขได้ เขามีสิทธิ์แสดงความเห็นแต่ไม่ใช่ตัวแทนพรรคเพื่อไทย ส่วนพรรคเพื่อไทยจะดำเนินการอย่างไรก็ต้องพูดคุยกันอีกที แต่ย้ำว่าต้องดูความเป็นจริง ในส่วนร่างของกลาโหมอยู่ระหว่างการพิจารณารายละเอียดก่อนเข้าครม.แต่สภากลาโหมได้พิจารณามาเบื้องต้นแล้วและเป็นช่วงรอยต่อรัฐมนตรีกลาโหมคนก่อนซึ่งขณะนี้ขอดูรายละเอียดอีกที กฎหมายยังไม่ได้มีการยืนยันและไม่ใช่จุดยืนของพรรคเพื่อไทย แต่ทุกคนมีสิทธิ์แสดงความเห็นว่ามีจุดยืนอย่างไร ครับ มันก็เป็นเยี่ยงนี้ ตอนเป็นฝ่ายค้านพูดได้หมดครับ จะชวนทะเลาะกับกองทัพทุกวันก็ได้ แต่พอเป็นรัฐบาล ข้อมูลที่ถูกนำมากองไว้ตรงหน้ามันเยอะ บิ๊กอ้วนถึงได้ชิ่ง ที่จริงจะบอกว่าเป็นร่างกฎหมายของหัวเขียงคนเดียวก็ไม่ถูกนัก เพราะการเสนอกฎหมายนั้นต้องมีสสเซ็นชื่อรับรอง ยี่สิบ คน อย่างน้อยนี่ถือเป็นจุดยืนของสสพรรคเพื่อไทยร่วม ยี่สิบ คน ช่วงที่ยังเป็นฝ่ายค้านด้วยกัน ทั้งพรรคเพื่อไทยและพรรคส้มมีแนวคิดเกี่ยวกับกองทัพไม่เหมือนกันเสียทีเดียว แต่การแก้ไขพระราชบัญญัติจัดระเบียบราชการกระทรวงกลาโหม ฉบับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ต่างก็มีเป้าหมายเดียวกัน คือให้ทหารอยู่ใต้นักการเมือง พลิกไปดูเหตุผลในร่างกฎหมายที่เสนอโดยพรรคส้ม สมัยยังเป็นพรรคก้าวไกล โดยที่ปัจจุบัน ทหารและกองทัพมีอำนาจทางการเมืองผ่านโครงสร้างรัฐที่จัดวางอำนาจของกองทัพให้อยู่เหนือรัฐบาลพลเรือนในหลายกระบวนการตัดสินใจ เช่น อำนาจของสภากลาโหมในการกำหนดนโยบายและพิจารณางบประมาณทางการทหาร อำนาจของคณะกรรมการแต่งตั้งนายพลที่ประกอบไปด้วยข้าราชการทหารเป็นส่วนใหญ่ ซึ่งเป็นโครงสร้างของการบริหารจัดการและการใช้อำนาจที่ไม่สอดคล้องกับหลักการประชาธิปไตย และมีความแตกต่างเมื่อเทียบกับหน่วยงานส่วนราชการอื่น จึงควรที่จะต้องมีการเปลี่ยนแปลงการบริหารจัดการและการใช้อำนาจเพื่อให้สอดคล้องกับหลักการประชาธิปไตย ใจความสำคัญอยู่ที่มาตรา ยี่สิบห้า พรรคส้มแก้ไขดังนี้ ให้ยกเลิกความในมาตรา ยี่สิบห้า แห่งพระราชบัญญัติจัดระเบียบราชการกระทรวงกลาโหม พอศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด และให้ใช้ข้อความต่อไปนี้แทน มาตรา ยี่สิบห้า การบริหารจัดการกำลังพลของกระทรวงกลาโหมให้เป็นไปตามกฎหมายและตามที่กระทรวงกลาโหมกำหนด การพิจารณาแต่งตั้งนายทหารชั้นนายพลของสำนักงานปลัดกระทรวงและส่วนราชการในกองทัพไทยให้ดำเนินการด้วยระบบคุณธรรม ด้วยการเลือกผู้มีคุณสมบัติตามมาตรฐานกำหนดตำแหน่ง โดยคณะกรรมการที่ส่วนราชการนั้นแต่งตั้งขึ้นแล้วเสนอต่อรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมพิจารณา ทั้งนี้ตามหลักเกณฑ์และวิธีการที่กระทรวงกลาโหมกำหนด สรุปความคือให้ฝ่ายการเมืองเป็นผู้ตั้งแม่ทัพนายกอง ซึ่งไม่แตกต่างไปจากร่างกฎหมายของหัวเขียง ทำไมพรรคเพื่อไทยถึงเปลี่ยนใจ ทั้งที่ตอนเป็นฝ่ายค้านกระเฮี้ยนกระหือรือจะลดอำนาจกองทัพให้ได้ ที่จริงวานนี้ เก้า ธันวาคม ก่อนที่บิ๊กอ้วนจะให้สัมภาษณ์นั้น อนุทินชาญวีรกูลบอกกับนักข่าวชัดเจน เงื่อนไขการปฏิวัติมีอยู่แค่ไม่กี่เงื่อนไข ส่วนใหญ่ก็มาจากนักการเมืองทั้งนั้น เราก็อย่าไปเข้าเงื่อนไขเหล่านั้น มันก็จะปฏิวัติไม่ได้ ต่อให้ออกกฎหมายอะไรมา ถ้ามีการปฏิวัติ สิ่งแรกที่ทำก็คือการฉีกรัฐธรรมนูญ ดังนั้นตรงนี้ที่จะทำก็อาจเป็นแค่สัญลักษณ์ บังคับใช้อะไรไม่ได้ ดีที่สุดก็ต้องทำตัวให้ดี ต้องซื่อสัตย์สุจริต อย่าขี้โกง อย่าไปยุแยงให้ใครแตกความสามัคคี อย่าไปลงถนนจนทำให้เกิดความไม่สงบเรียบร้อย ทุกอย่างก็มีอยู่แค่นี้ ผมอยู่กับการเมืองมานาน เห็นตั้งแต่สมัยปฏิวัติ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม สมัยพลเอกชาติชายชุนวันเป็นนายกรัฐมนตรี ซึ่งเงื่อนไขการปฏิวัติก็สามารถหลีกเลี่ยงได้ทั้งนั้น ถ้าไม่เข้าใกล้เงื่อนไขนั้นก็ปฏิวัติไม่ได้ นี่อาจทำให้พรรคเพื่อไทยเปลี่ยนใจ เพราะหากดันทุรังจับมือกับพรรคส้มเพื่อยึดอำนาจทหาร ก็จะกลับกลายเป็นว่าพรรคร่วมรัฐบาลจะยึดอำนาจพรรคเพื่อไทยเสียก่อน แต่ก็เป็นเรื่องน่าประหลาดใจ ทั้งพรรคส้มและพรรคเพื่อไทยมองปัญหามิติเดียวมาโดยตลอด มองว่ากองทัพคือตัวปัญหา แทนที่จะตระหนักว่าฝ่ายการเมืองมีปัญหาหนักมาก เป็นที่ประจักษ์มานานแล้วว่าการคอร์รัปชันในวงการเมืองนั้นเกินเยียวยาที่จะแก้ไข เพราะนักการเมืองซึ่งเป็นผู้ก่อปัญหาไม่เคยคิดจะแก้ปัญหาอย่างจริงจัง การที่อนุทินกระทุ้งออกมาแบบนี้ ฝ่ายการเมืองก็ควรหันมาพิจารณาตัวเองว่า ปัญหาอยู่ตรงไหนกันแน่ และการยุติการทำรัฐประหารได้ผลดีที่สุดต้องทำอย่างไร จะเลิกโกงกันกี่โมง ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ เขียนโดยคุณผักกาดหอมมานำเสนอเป็นประจำทุกวัน สวัสดีครับ Angel เซเว่น เอท ไนน์ Realty บริษัทของคนไทยที่ประกอบการธุรกิจด้านบริการ ซื้อขายบ้าน ธุรกิจร้านค้า และทำโลนของอสังหาริมทรัพย์ในสหรัฐอเมริกา ดำเนินงานโดยคุณแอปเปิลแพมลี คนไทยชาวพะเยา ซึ่งไปประสบความสำเร็จในอเมริกา ประสงค์จะให้เราบริการหรือช่วยเหลือในการจะซื้อบ้าน ซื้ออสังหาริมทรัพย์ เราเป็นคนไทยที่ไม่ลืมแผ่นดินเกิด และยินดีจะช่วยเหลือดูแล หรือให้คำปรึกษากับทุกคนในทุกๆเรื่องที่ท่านต้องการอยากจะให้เราทำให้ในสหรัฐอเมริกา สนใจติดต่อโดยตรงที่คุณแอปเปิลแพมลี ตามหมายเลขโทรศัพท์ อีเมลข้างบนนี้ เรายินดีดูแลทุกท่านเสมือนเป็นครอบครัวของเรา Angel เซเว่น เอท ไนน์ Realty.